วางนั่งบางเต็มจอเลยวะ้ย่ดต้เนี่ยถึงรถถ่ายแล้วไมือแลเลกอยู่ยไปดูก่อนนะบ๊ายบิกันมา้บายกล้องก่อนถ่ายวีโอไปนั่นรวนาอีกอวต้องชิ้นไม้เปนหนุทเป็นอะไรเรื่ออะไรเรา

จับร <łość> ้องไว้จับร้องไว้รวังแพเดอรวังแพแพเดียวนายแล้วมันหายนั่นแล้วแต่ว่าไอ้เนี่ย่อย่าเเยอะแย่เป็นร้อง